Audio Jungle.
ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับลุงเอกจาก Dr.Bike นะครับ เดี๋ยวจะมาพาเที่ยวงานนี้เลยนะครับ งาน MotorExpo ปี สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่ สี่สิบ เราไปดูในงานกันดีกว่าครับว่าวันนี้จะมีรถค่ายไหน เปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับ ติดตามได้ที่ช่องทางนี้เลย แล้วเราเข้าไปชมกันดีกว่าว่าข้างในจะมีอะไรบ้างนะครับ ไปตามผมมาครับผม โอเคสวัสดีนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่บูธของ Honda นะครับ มีการเปิดตัวรถรุ่นใหม่ ทั้งหมด ห้า รุ่นด้วยกันนะครับ เป็น ห้าร้อย ซีรีส์และ หกห้าศูนย์ ซีรีส์ จะเป็นตัวไหนบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ แต่บอกได้เลยว่าสิ่งที่เรารอคอยมันมาแล้วจริงๆนะครับ โอเค ตัวแรกนะครับ เป็นตัวเจ้านี่เลยครับ Hornet ห้าร้อย นะครับ เป็นอยู่ในตระกูล ห้าร้อย ซีรีส์นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัว ถ้าเป็นตัวธรรมดานะครับ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ตัว E-Cut ราคายังไม่เปิดนะฮะตอนนี้ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันดีกว่าว่าจะเปิดที่ราคาเท่าไหร่ แต่ตัวนี้จะเป็นตัวพวกรุ่นธรรมดาก่อนนะครับ อ่าตัวธรรมดานะไม่มี E-Cut นะครับ ตัวนี้ Hornet ห้าร้อย นะครับโอ้โหแม่งนี่เดี๋ยวดูจอดิจอสีด้วยมาแบบเฟี้ยวฟ้าวมากเลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปกันก่อนเลยนะครับอ้าวสวัสดีครับพี่จอนโอ้โหหล่อเลยนะครับผมโอ้อ่าและคันนี้นะครับที่พี่จอนนั่งอยู่ตรงนี้ก็คือเจ้า ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับเป็น หกห้าศูนย์ ซีรีส์ตัวใหม่นะครับ บอกเลยว่าราคานี่เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วแน่นอนนะครับ เปิดตัวอยู่ที่ราคา สามแสนสองหมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาทนะครับ โอเคสวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่บูธของ Triumph นะครับ แล้วก็ที่เห็นอยู่นี่นะคือเจ้าปีศาจแห่งท้องถนนนะ อันนี้ผมให้ฉายาเขาเลยนะครับ เพราะว่าความเร็วของเขาเนี่ยเร็วมากๆเลยทีเดียวกับเจ้า Rocket สาม อาร์ นะครับผมเอาไปชมตัวรถรอบๆก่อนนะครับ นี่ก็คือ ไม่ได้เห็นกันตามท้องถนนง่ายๆนะครับ แต่ว่าเราสามารถเข้ามารับชมได้ที่บูธของ Triumph ในงาน MotorExpo สองพันยี่สิบสาม จัดที่ Impact เมืองทองธานีนะครับ และที่สำคัญกว่านั้นนะครับเดี๋ยวเราจะไปชมว่าทางไทอัมเนี่ยมีการเปิดตัวรถรุ่นใดกันบ้างนะครับ ในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับไปเดี๋ยวเราตามไปดูกันด้านหน้าเลยดีกว่านะครับ อ่าแน่นอนที่สุดนะครับว่าทางไทอัมนะครับมีการเปิดตัว สำหรับ รถ รุ่นเล็กๆบ้างนะครับกับเจ้า Speed สี่ร้อย และ Scrambler สี่ร้อย นะครับเราไปดูรูปโฉมมันเนี่ยว่ามันจะโฉบเฉี่ยวแล้วก็มีสมรรถนะมากแค่ไหนนะครับกับเจ้า Triumph ทั้งสองตัวนี้นะครับ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ขอเชิญทุกท่าน สัมผัสสุดยอดเทคโนโลยีรถจักรยานยนต์คาวาซากิหลากหลายสายพันธุ์
โอเค
ซึ่งจะนำพาทุกท่าน
ก็ รูปทรงก็ยังคงเดิมแบบในของรุ่นพี่นะครับ
มหกรรมยานยนต์ครั้งที่
ทั้งตัว Scrambler นะครับและก็ตัว
สี่สิบ Thailand International Motor Expo สองพันยี่สิบสาม
อ่าออกคล้ายๆพวก Bonneville นะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันดีกว่านะครับผม
ขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารระดับสูง คุณกฤษณะภาคีแพทย์
โอเค
ผู้จัดการอาวุโส
อันนี้ก็จะเป็นตัว Scrambler สี่ร้อย เอ็กซ์ นะครับ
มอเตอร์
ซึ่งผมมองแล้วว่าความสูงนะครับสำหรับ
ไทยจำกัด กล่าวต้อนรับทุกท่านอย่างเป็นทางการ
คนที่ตัวเล็กๆเนี่ยผมว่าขี่ได้สบายเลยเพราะว่า
ขอเรียนเชิญครับ
ดูจากลักษณะแล้วครับรูปทรงของมันสามารถที่จะควบคุมได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะเบาะตัวนี้จะเป็นเบาะแบบประเภทแบบสองตอนนะครับก็ เหมาะเหมาะแก่การบรรทุกนะครับนะหรือแม้ว่าเราจะเป็นคนเดียวนะครับก็สามารถที่จะ บรรทุกสัมภาระไปได้นะครับง่ายเลยนะแต่สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ Scrambler สี่ร้อย เอ็กซ์ นะครับ อ่าโอเค ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่บูธของคาวาซากินะครับเดี๋ยวเราจะมา แนะนำรถจากคาวาซากิหลายๆรุ่นนะครับซึ่งเป็นรุ่นที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาดีอยู่แล้วนะครับแต่คนที่จะมาแนะนำไม่ใช่ผมนะครับแต่จะเป็นคนนี้เลยครับผมน้องแบงค์ครับ เดี๋ยวเชิญน้องแบงค์หน่อยนะครับผมอ่า
อ่าสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับผม
วันนี้น้องแบงค์ก็คือเป็นเซลล์จากคาวาซากิ
ใช่ครับเซวาสีครับ
นะครับอันนี้ มีอะไรมาแนะนำเราบ้างครับอย่างเช่นตัวนี้ก่อนเลย
เอ่อ
แซด เอ็กซ์ หก
ใช่ครับวันนี้ไฮไลท์ของเราก็จะเป็นโมเดลใหม่ครับ แซด เอ็กซ์ หก อาร์ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมที่ได้รับการปรับปรุงเรื่องของหน้าตาใหม่นะครับเรื่องของเรือนไมล์ดิจิตอลแบบใหม่แล้วนะครับผม
อ่าฮะ อ๋อ อันนี้สังเกตว่ามันเป็นจอสีแล้ว
เป็นจอสี ที เอฟ ที ครับขนาด สี่จุดสอง นิ้วครับผมใช่ครับแล้วก็มีฟังก์ชันในการเชื่อมต่อแอป
อ๋อครับ
Rideology ด้วยนะครับ
อืมอ๋อก็คือ
ก็คือเชื่อมต่อบลูทูธกับหน้าจอได้เลย
ก็หมายความว่าเราก็พัฒนาขึ้นไป
ใช่ครับจากเดิมใช่ครับ
อีกขั้นหนึ่งจากเดิม ตอนนี้ผมก็อยู่ที่บูธยามาฮ่านะครับแล้วก็อยู่กับผู้บริหารของทางยามาฮ่าเดี๋ยวพี่แนะนำตัวหน่อยครับพี่
สวัสดีครับ พี่ชื่อพลัตปวีชานนท์นะครับ หรือเรียกพี่นพก็ได้นะครับ
อ่างั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเรียกพี่นพเนาะ
โอเค
กับ ยอดจองที่ถล่มทลายกับการเปิดตัวใหม่ของทางยามาฮ่านะครับนั่นก็คือ All New พี จี วัน โหพี่ได้ข่าวว่าหนึ่งร้อยคันหมดภายในหนึ่งชั่วโมงเลยเหรอ
ใช่ครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์พลิกประวัติศาสตร์ในวงการรถจักรยานยนต์ในเมืองไทยเลยว่า
อ่า
เราเปิดให้จองออนไลน์นะครับ โดยที่ไม่ประกาศราคา
ครับพี่
นะครับ แล้วก็ยังไม่เห็นรถตัวจริง ๆ
อ่าฮะ
แต่ ภายในหนึ่งชั่วโมง เปิดจองไปลูกค้ายามาฮ่าจองเต็มหมดเรียบร้อยแล้ว
ใช่
หนึ่งร้อยสิทธิ์
จะจะบอกว่าผมเจ็บใจมาก ผมไปอีกวันหนึ่งด้วยความชะล่าใจสำรองไปครับ <laughs> ไม่ทันไม่ทันจริงๆ
อ๋อ ไม่ทัน
เดี๋ยวเรามาดูคอนเซปต์รถของ พี จี วัน ก่อนว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวให้พี่นพเล่าคอนเซปต์รถตัวนี้หน่อยครับ
ก็ All New Yamaha พี จี วัน นะครับ เป็นรถ moped สไตล์แฟชั่น เรียกว่า moped แฟชั่นนะครับ
ครับ
คือดีไซน์ในการออกแบบเนี่ยก็ได้ได้แรงบันดาลใจจากสไตล์ที่เป็น moped scrambler นะครับ
ครับ
รถคันนี้ถูกออกแบบมาโดยโดยมีองค์ประกอบ สาม ส่วนนะครับ ก็คือต้องการให้มีความเป็น simple ก็คือเรียบง่าย
อืม
นะครับ แล้วก็ สอง ก็คือมีความเป็น timeless ก็คือเป็นรถเหมือนวินเทจที่มันไปได้กับทุกยุคทุกสมัยนะครับและอีกองค์ประกอบหนึ่งก็คือเรื่อง
อ๋อ
toughness นะครับ ก็เป็นการดีไซน์ที่มีความคงทนแข็งแรง สามารถพาไปได้ทุกที่ทุกทางทุกสถานการณ์
อ่าใช่ครับ
นะฮะ
เพราะว่าต้องบอกว่าเป็นรถที่สามารถนำไปเราไปได้เนี่ยทุกทางเลยทีเดียวนะครับ
ใช่ใช่
เหมาะกับทั้งทางถนนทางฝุ่นนะครับจะขึ้นเขาลงเขา
ใช่ ใช่
ด้วยกำลังเครื่องยนต์นี่ต้องบอกว่า หนึ่งร้อยสิบห้าซีซีใช่ไหมพี่
จริงๆไม่ได้ถือว่าน้อยนะ อาจจะบอกว่าเอ๊ะหนึ่งร้อยสิบห้าซีซีน้อยไหม
อ๋อ
จริงๆไม่ได้ถือว่าน้อยนะครับ เพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ที่เรามีการ setting ในเรื่องของตัวสเตอร์ใหม่นะครับเพื่อให้มันมี
อ๋อครับผม
torque ในต้นเนี่ยมากขึ้นนะครับ
ครับผม
แล้วส่วนของปลายเองเนี่ยมันก็ไม่ได้หมดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า
ในการที่เราจะขี่บนทางลาดชันเนี่ยก็ทำได้ดีนะครับ แล้วก็ขี่ในทางธรรมดาเนี่ย
ครับ
ก็ยังไปได้นะครับ
โอเค แล้วก็นอกจากนั้นนะครับ ก็ยังบอกว่าก็ยังมีชุดแต่งที่สามารถดัดแปลงได้หลาย ๆ แนว
ใช่
อย่างคันนี้ครับ เราจะเห็นว่าตัวบังโคลนก็
อันนี้ก็จะเป็นสไตล์ของ Naughty Tracker นะครับซึ่งเป็นชุดแต่งอย่างที่เห็นนะครับ
อ่าฮะ ครับ
มีอยู่ประมาณ สิบ รายการรวมทั้งเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายด้วยนะฮะ
อ่าฮะ ครับ
ตัวนี้เป็นชุดที่เราจัดเป็นแคมเปญพิเศษสำหรับคนที่จอง Early Bird
อืม
มูลค่าชุดเนี่ย หมื่นห้าพัน บาทแต่ว่าเขาจ่ายลูกค้าจ่าย
ครับพี่
ห้าพัน
อ๋อ จองก่อน
ได้ หมื่นห้าพัน นี้ไป ก็เท่ากับว่าประหยัดไป
อ๋อครับ
หนึ่งหมื่น บาท
อ่ะงั้นคุยถึงราคาแล้วนะครับ ก็อยากทราบราคาจริง ๆ ของมันเลยว่าเจ้าราคาของพี่จีวันเนี่ยราคาเท่าไหร่
ราคาที่เราเปิดตัวเป็นทางการคือ หกหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท เป็นราคาแนะนำ
ไม่แพง อ่ะไม่แพงนะพี่ผมพูดถึงว่าตามสไตล์ตามตัวรถแล้วก็สิ่งที่เราได้รับต่างๆเนี่ย
นะฮะ ไม่แพงไม่แพง ครับ
ผมว่าคุ้มค่าเลยทีเดียวสำหรับเจ้าพีจีวัน
ใช่เพราะว่าต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยคือมันเป็นดีไซน์ที่ถูกออกแบบขึ้นมาใหม่
อืม ครับ
เนาะทั้งโครงสร้างทั้ง body ต่างๆ ถูกออกแบบขึ้นมาใหม่หมด เพราะฉะนั้นเนี้ยถือว่าเป็น all new จริงๆ
อืม
ราคานี้เป็นราคาที่ถือว่าไม่แพงแล้ว
ใช่ ก็ต้องบอกว่าผมเคยแอบไปขย่มมาแล้วนะ สุดยอดมากเลยครับ อ่าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่นพมากนะครับสำหรับอ่าการแนะนำรถคันนี้นะครับ
ยินดีครับ
ก็เดี๋ยวเราไปชมบูธต่อไปกันว่าเราจะมีแนะนำที่ไหนกันบ้าง ขอบคุณพี่นพนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ